สวัสดีครับผมมาเจอกันกับ ZoLKoRn Vlog ในแบบตลอนทัวร์นะครับวันนี้มีข้อมูลสั้นๆ ไม่รู้ว่าจะสั้นแค่ไหนน่าจะ 10 นาที up เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะมากนะครับจากบทสัมภาษณ์ของ NVIDIA CEO Jensen Huang นะครับคือเอาข้อมูลมาจากทาง Venture Beat ตามนี้นะครับต้อง ขอบคุณข้อมูลจากทาง Venture Beat ด้วย เรื่องแรกที่จะพูดนะครับ เป็นในส่วนของ อะไรก่อนดี เรื่องของ GPU แล้วกันว่าตอนนี้ทำไมมันถึงขาดตลาดหนักโดยเฉพาะในส่วนของ RTX นะครับลุงเจนแกบอกว่าเนื่องจากการเติบโตของตลาด IT อะไรพวกนี้มีความต้องการสูง และที่สำคัญเลยนะครับในส่วนของ RTX เนื่องจากความสามารถของ RTX มีทั้งเรื่องของ Ray มีทั้งเรื่องของ AI ดังนั้นจึงทำให้หลายตลาดสนใจคำว่าหลายตลาดก็คือ RTX หรือ GeForce เกิดมาเพื่อเกม แต่พอมันมีความสามารถของ Ray แกบอกว่าในส่วนของ Workstation นะครับ ที่มีอยู่มากกว่า 24 ล้านเครื่องทั่วโลก ต่างก็สนใจต่างก็จะอัปเกรดนะครับจากที่ยังใช้ GTX อยู่หรือ RTX 20 Series เนื่องจากว่าพลังของ Ray 30 Series เยอะกว่า ก็เลยทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาแย่งตลาดคอเกมนะครับแย่งตลาดของเกมเมอร์ทำให้การ์ด RTX 30 Series หายไปจากตลาด อีกด้านหนึ่งด้วยความสามารถในส่วนของ AI พวกองค์กรขนาดเล็กที่ไม่ได้ใหญ่มากมาย หรือแม้แต่องค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องการทำแบบในลักษณะของDeep Learning นะครับหรือจะเป็นงานวิจัยอะไรต่างๆ เขาก็ต้องการในส่วนของ AI ก็มาซื้อ RTX นะครับแย่งคอเกมอีก แล้วถามว่าทำไมไม่ไปซื้อการ์ดสำหรับ AI โดยเฉพาะ เช่น อะไรนะที่ชื่อว่า Tesla อะไรแบบนี้นะครับ ราคามันแพง อันนั้นคือระดับแบบองค์กรขนาดใหญ่มากๆ แต่บางทีองค์กรแบบ Home Business Small Business นะครับเขาก็เลยหันมาหา RTX เพราะว่าประหยัดกว่า นะและอีกด้านหนึ่งนะครับที่ ทำให้มันขาดตลาดก็คือกำลังการผลิตน้อย ซึ่งนะครับลุงเจนบอกว่าในส่วนของราคา NVIDIA ไม่ได้ขยับเพิ่มราคานะ เรายังคงขายราคาปกติ เรายังคงขายในราคา MSRP เรายังแนะนำแบบนั้น แต่พอมันลงตลาดไปแล้วนะครับ เนื่องจากความต้องการของตลาดมีมากกว่า supply ก็คือ demand กับ supply อยู่ดี อุปทานอุปสงค์นะครับ มันก็เลยทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น ซึ่งในอนาคตอาจจะดีขึ้น เพราะลุงเจนบอกว่าแกมีการ์ดที่ชื่อว่า CMP ออกมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ ไตรมาสที่ผ่านมาได้รับการตอบรับดีจากคอเหมือง คอเหมืองในบ้านเรากับในต่างประเทศต่างกันนะ ในต่างประเทศเขามีแบบที่เป็นเหมืองขนาดใหญ่ มีการ์ดเป็นหมื่นเป็นแสนใบอ่ะนะครับ แบบนั้นอ่ะลุงหวงบอกว่าลุงเจนอ่ะ ขายได้ตั้งเท่าไหร่150 ล้านนะครับ150 ล้านเหรียญเลยทีเดียว แล้วคิดว่าช่วงต่อๆไปก็จะเติบโตขึ้น เป็นทางเลือกสำหรับคนขุดเหรียญแต่ในส่วนของตลาด GeForce ก็ยังโดนแย่งอยู่ดี เพราะในส่วนของการ์ดขุด มันขายต่อแล้วไม่ค่อยได้ราคาในส่วนของตลาดมือสอง ดังนั้นก็แค่เป็นทางเลือกที่มาช่วยบรรเทานะครับให้ มี RTX ในตลาดมากขึ้น รวมทั้งกับการที่ได้ลดความสามารถในการขุด ก็เพื่อช่วยคอเกม เพื่อลดความน่าสนใจกับ กลุ่มขุดเหมืองนั่นเองนะครับ ส่วนถามว่าเหมืองจะยังอยู่อีกนานไหม อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเฉลยนะครับ แกมีพูดอะไรบางอย่างทิ้งเอาไว้ให้น่าคิดด้วย เรื่องต่อมาในส่วนของ CPU นะครับ คือตอนนี้หลาย ๆ ท่านคงจะทราบดีว่า NVIDIA กำลังพัฒนา CPU ที่เป็น ARM ที่ชื่อว่า The Grace นะครับ หรือว่าหญ้ามั้งนะเขียว ๆ นะครับ หลังจากที่ตนเองซื้อกิจการของ ARM มาตั้งมหาศาลนะครับ แล้วมีคนถามว่านะครับมีนักข่าวถามว่า ตลาด CPU ARM เป็นยังไงจะมาแทนที่ x86 โดยปริยายใช่ไหมหรือแข่งกับ x86 ลุงเจนบอกว่า ไม่นะ x86 ก็คือ x86 x86 ก็ยังอยู่ ARM ก็คือ ARM และจะมี Big CPU Small CPU Edge CPU Data Center CPU Super Computer CPU Enterprise CPU Lot of CPU นะครับ แกพูดคำว่า device อะไรนะ diversify divert ก็คือมันจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการแบ่งเป็นกลุ่มตลาดชัดเจน x86 ก็คือ x86 และ ลุงเจนก็ยังบอกอีกว่าในส่วนของ x86 เราก็ยังคง support อย่าลืมว่า NVIDIA เองมีโน้ตบุ๊กนะครับ แกบอกว่ามีอยู่เป็น100โมเดล 140 โมเดล และทั้งหมดแม้ว่าทั้งหมดเกือบจะเป็นนะครับ Intel แต่ก็มี AMD ด้วย ซึ่งทั้งหมดก็เป็น x86 ดังนั้น x86 จะยังไม่หายไปไหน แกยังพูดอีกว่านะครับ CPU ที่เกิดมาตอนนี้ที่มันมีตัวเลือกมากมายที่ผมพูดไปอะนะครับ มันเกิดมาเพื่องานของมันเอง เช่น x86 ก็เพื่อ x86 ARM ก็เพื่อ ARM นะครับ Data Center ก็เพื่อ Data Center และนักข่าวถามต่อว่าแล้ว ARM ของตนเองล่ะ ให้ความสำคัญ สนใจกับตลาดในส่วนไหนนะครับ แกพูดออกมาเต็มๆเลยว่านะครับ ออกแบบมาเพื่อในส่วนของ AI โดยคำพูดของลุงเจน ไหนแล้วนิดนึงนะครับ พอมาอยู่ในมือถือแล้วรูปมันไม่เรียง ขออภัยด้วยนะครับ Because AI นี่ accelerate computing you need it for AI and deep learning we now add to what I believe will be long term biggest AI market นะครับแกให้ความสนใจให้ความสำคัญคือเจาะตลาดในส่วนของ Data Center และ AI Market มีคำพูดเต็มๆด้วยว่านะครับ นี่ The CPU we design นะครับ The CPU we design that never been designed before คือ CPU ที่เราออกแบบตอนนี้ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ไม่มี CPU ตัวไหนในตลาดที่สามารถมีการเข้าถึงในส่วนของ RAM ได้มากขนาดนี้ มี bandwidth ของ RAM มากขนาดนี้นะครับ แล้วก็ we have designed it for big data analytics is designed for the state of the art of AI ออกแบบมาเพื่อ AI เต็มๆ ออกแบบมาเพื่อ ความต้องการของการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ข้อมูลจำนวนมาก อย่างเช่นพวกของ Deep Learning พูดง่ายๆเลยคือลุยตลาด AI ลุยตลาด Data Center ลุย Data ลุยตลาด Super Computer อะไรประมาณนี้ ไม่ได้ทำออกมาเพื่อแข่งกับ x86 นะครับผม และ นะ พอพูดถึงเมื่อกี้ลืมพูดถึงโน้ตบุ๊กย้อนกลับไปนิดนึงโน้ตบุ๊กที่บอกว่ามีเยอะแยะ แอบไปแซะนะครับเกมคอนโซลด้วย บอกว่าเนี่ยถ้ามองว่าโน้ตบุ๊กของเราอะนะครับมันคือเครื่องเล่นเกมคอนโซลอะ แค่ RTX 3060 นะ แรงกว่า PlayStation 5 30-50%เลยทีเดียว แล้วก็บอกว่านี่เห็นไหมเครื่องของเราอะแรง power efficiency อะดี ทรงพลัง แถมยังทำอะไรได้อีกหลากหลายนะครับแหมใช่ดิโซนี่ไม่ซื้อ ไม่มีใครซื้อตอนนี้ Sony Xbox นะครับใช้ AMD กันหมดก็ต้องพูดแบบนี้แหละเนาะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาในเรื่องของ อะไรนะ เดี๋ยวนิดนึงมีอะไรตกหล่นหรือเปล่านะครับ ขอสอบถาม reason different อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะกลับไปที่เรื่องของ Crypto ที่ทิ้งประเด็นเอาไว้นิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของมีคนถามว่าแล้วตอนนี้chip shortage ผลิตไม่ทันเป็นที่รู้กันนะครับลุงเจนบอกใช่นะครับ เพราะว่าความต้องการของตลาดไอทีตอนนี้เติบโตมาก และมีคนถามว่า NVIDIA จะกระโดดไปเล่นในส่วนของ Foundry ไหม เหมือนที่ Intel ประกาศวันก่อนว่าเตรียมเงินเอาไว้ 20 billion เพื่อสร้างโรงงาน รับป้อนนะครับรับผลิตชิปเพื่อป้อนให้คนอื่น NVIDIA บอก no ลุงเจนพูดแบบสั้นๆ ก็บอกว่าเนี่ยผมมีเวลาทั้งคืนเลย แต่คำตอบก็คือไม่ ซึ่งแกบอกว่ามันไม่ง่าย รู้ไหมว่า TSMC ทำงานอยู่อะด้วยความยากลำบาก ด้วยความเหนื่อย ด้วยความ hard very difficult แล้วก็พูดแต่ difficult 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 นะครับ คือประมาณว่าเบื้องหลังอ่ะกว่าจะสำเร็จได้อ่ะมันไม่ง่าย แล้วแกยกตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยว่านะครับ The reason นะครับ for that เหตุผลที่ไม่กระโดดไปเล่นนะครับ You know there are different between kitchen and restaurant เขาบอกว่าน่าจะรู้นะว่าระหว่างในครัวนะครับ ครัวกับร้านอาหารมันแตกต่างกันยังไง NVIDIA บอกว่าเราขอเล่นในบทของ kitchen บทของพ่อครัวที่ปรุงปรุงปรุงออกแบบออกแบบนะครับ แล้วจ้างเขาผลิตดีกว่า จ้างเขาจัดการดีกว่า ซึ่ง NVIDIA บอกว่า มัน ยังไงนะ ไม่ได้หมายความว่า เราปรุงดีเราออกแบบดีแล้วเราจะมีร้านอาหารที่ดีได้ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราอาจจะออกแบบชิป GPU ตอนนี้ตัวเองแรงทรงพลังมีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะแยะ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าตัวเองคิดเองแล้วทำเองขายเองแล้วมันจะดีได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายกลับมาที่ นะขออภัยเสียงรอบข้างด้วยนะครับ เรื่องของ Crypto ที่แกพูดเอาไว้น่าสนใจมากนะครับ แกพูดว่า In the future I believe crypto mining will not go away ในอนาคต เชื่อว่า crypto mining จะไม่หายไปไหน ยังคง I believe that cryptocurrency is here to stay ยังคงอยู่กับเราแล้วก็อยู่ไปตลอดนะครับ และ Ethereum เนี่ยแกชอบยกตัวอย่างถึง Ethereum พูดถึงบิตคอยไม่กี่ครั้ง แต่ทุกครั้งเลยยกตัวอย่างแต่ Ethereum Ethereum มีอะไรเนี่ยลุงเจน มีอะไรกับ Ethereum หรือเปล่านะทำไมต้องยกตัวอย่างแต่ Ethereum นะครับ แกบอกว่า ตอนนี้มีมูลค่า เยอะนะครับ และในอนาคตก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นกว่านี้ มีมูลค่ามากกว่านี้ เมื่อนะครับอุปกรณ์ในการขุดทรงพลังขึ้น เมื่อมี performance มากขึ้น และมีผู้เล่นมากขึ้น เนื่องจากว่ากฎของ Crypto คือเหรียญมีเท่าเดิม แล้วพอมีผู้เล่นมากขึ้น การ์ดที่ขุดมีความทรงพลังมากยิ่งขึ้น มันก็จะแย่งมากขึ้น value ก็จะมากขึ้น แต่ คำทำนายที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ ทิ้งท้ายกันตรงนี้ว่า Cryptocurrency is growing to be here to stay บอกว่าเติบโตเรื่อยๆนะครับ ยังเติบโตแบบนี้แหละ เติบโตไปเรื่อยๆนะครับ แต่แกบอกว่านะ Ethereum might not be as hot as is now แต่ Ethereum จะไม่ร้อนแรงหรือจะไม่เป็นกระแสนะครับ ราคาอาจจะไม่พุ่งเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ แกบอกว่า in a year time years time นะครับ It may cool down some นะแกบอกว่าในอนาคตประมาณ 1 ปีหลังจากนี้นะครับ มันจะเริ่มซาลง เริ่ม down เริ่มแผ่วลงไปนั่นเอง แต่นะครับ crypto mining ก็ยังอยู่ยังไม่หายไปไหน ดังนั้นใครที่นะครับ รุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่เหมืองจะแตก คงไม่มีแล้วล่ะนะแบบนี้สรุปนะครับก็คือ เรื่องของเหมือง นะครับไม่หายไปไหนลุงเจนบอกตอนนี้ Crypto ในส่วนของ Ethereum กำลังร้อนแรงกำลังเป็นกระแสแต่นะครับเดี๋ยวก็ลดลงในช่วงประมาณ 1 ปีนี้นะครับ1ปีจากนี้ไปไม่รู้นะแกพูดว่า in a year นะครับหรือในปีนี้หรือระยะเวลาประมาณ 1 ปีจากนี้ไปก็ไม่รู้นะครับส่วนการ์ดที่มันขาดตลาดแล้วทำให้ราคาแพง มันมาจากตรงที่ RTX มีความสามารถหลากหลาย แย่งกันหลายตลาด แย่งกันทั้งในส่วนของ Workstation Gamer นะครับแล้วก็ Deep Learning ในส่วนของ AI ด้วยทำให้ผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ไม่พอมันอยู่ในช่วงที่เหมือนกับทุกคนพากันอัปเกรดไปหมดนะครับและมีการขุดเหมืองอีก ถึงแม้จะมีการ์ดเฉพาะ MCP สำหรับชาวเหมือง แต่พอปล่อยแล้วมันจะปล่อยยากกว่า ปล่อยคอเกมไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าส่วนหนึ่งก็ยังคงมาซื้อการ์ดเกมในส่วนของ GeForce เพื่อไปในการทำ mining ขุดเหมืองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหมืองขนาดใหญ่ที่แบบเป็นหมื่นการ์ดเหมือนในต่างประเทศอ่ะเขาก็ไปซื้อ MCP อันนั้นคือขุดกันแบบเป็นอาชีพจริง ๆ เป็นแบบ professional เป็นมืออาชีพนะครับ ก็ อะไรอีกARM นะครับไม่ได้เข้ามาแทนที่ x86 อย่างที่ใครหลาย ๆ คนคิดอุ้ย x86 กำลังจะตายยังนะครับ มันจะเป็นตลาดของใครของมันเท่านั้นเอง โอเคนะครับแค่นี้แหละนะแดดร่มลมตกอากาศดีเสียงธรรมชาตินะครับ สดชื่นสดชื่น อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกท่านมากที่รับชมแล้วก็ต้องขออภัยเสียงรอบข้าง เห็นแบบนี้มันไม่ได้ไกลจากถนนมากนะครับ แต่เนี่ยไอเสียงนกเสียงอะไรต่างๆเยอะมากต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะรบกวนและ หากว่ามีอะไรผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงาน YouTube Facebook Twitch TV แล้วเจอกันนะครับผมบายครับ